อืม
ชอบจังเลยยุงนี่ชอบ โอเคเรียบร้อย อ่าเรียบร้อย อืม อืม ผักกูด อืม ใช่ว่า
นี่เลย
แล้วทุกวันนี้ไม่น่าจะรอดใช่ไหม
ไม่ไหว
แป๊บ
อืม อืม
โอเครู้เรื่องเพื่อน ผมย่างพริก
ถ้าไม่ กินข้าวมีน้ำพริกรู้กินไม่มีแรง
เนาะ
อืม
ทุกคลิป สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้เจอกับผมน้องเชนจากช่องลองดูเคนะครับแล้วก็ พี่หนุ่มนะครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราสองคนก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะครับผม
วันนี้เราจะไปไหนพี่
เราจะไปยังบ้านต้นไม้สามเหลี่ยมนะครับที่เรากางหลังคาไว้ไม่รู้หลังคาหายยังนะครับ
ครับผมพี่ๆคนไหนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปแรกก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้จะพาพี่ๆเนี่ยมาชมบรรยากาศบน ห้างไม่ใช่ห้างสิบ้านต้นไม้สามเหลี่ยมอย่างที่พี่ว่านะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ฝนตกนะครับผม
ครับผมใช่ ครับ
สภาพป่าที่นี่เนี่ยก็จะชุ่มชื้นแล้วก็
ครับผม
ต้นไม้เนี่ยได้ดูดซึมน้ำที่ ฝนตกลงมานะครับก็เลยทำให้ป่าเนี่ยเขียวขจีนะครับเหมาะสำหรับในการ มาแคมป์มากๆเลยนะครับเราจะมาแคมป์กันนะครับผมในบ้านต้นไม้ของเรานะครับผมให้พี่ๆได้ชมถึงความธรรมชาตินะครับผมโอเคไปกันดีกว่านะครับ
ใช่ครับผม
ขึ้นข่าวอีกแล้วปวดหัวอีกเลย เยอะจังเลย โอ้สภาพยังใช้งานได้เลยพี่เนี่ย
อืม
แต่ว่าไม่มีใครขโมยนี่ก็อืมก็ดีเลยมันก็ไม่อยากขโมยแล้วมั้งสภาพเก่าขนาดนี้เนี่ย คือมันเปราะหมดแล้วเนี่ยดูดิ
อืม
น่ะ
อืมถ้าของดีๆมาน่าจะหายไปแล้วแหละ
อือหือจะไปเหลือ โอ้บรรยากาศดีจังเลย
อืม
แต่ร้อนไปหน่อยนะ
รอมันหน่อย แต่ดึกๆน่าจะ เย็นฝนตก
อือฮึ
ผมต้องเบอร์นี้นะอันนี้ใหญ่ไปหน่อยนะ
ใหญ่ดิทนนะ
หนักสาย
ผมไม่ใหญ่ เลยดูไม่ทนนะ โอ้โห ดีเลยพี่
เฮ้อ อ้อ เฮ้อ อ้อ
อืม ช่วงหน้าฝนนี่ก็อืมต้องทำใจหน่อยนะ
อืม
ยุงเยอะ
ธรรมดาแต่ดึกๆมันก็ไม่มียุงแล้วนะ
ใช่ดึก
ประมาณสองทุ่มไม่มีแล้ว
ดึกๆมามันกลัวความเย็นไงพี่ <laughs> มันก็เลยเข้านอนไว้
น่าจะเป็นงั้น เอ้ยแต่เออลองสังเกตดู ช่วงหน้าหนาวนี่ไม่มีนะ
อืม มันหนาวไง
ใช่ มันน่าจะหนาวมันหาผมมาห่ม
<laughs> มันเป็นทฤษฎีไหนนะ
ทฤษฎีใหม่
ที่เราคิดเองไง โอ้โหดูดิยุงโคตรเยอะ
อืม เดี๋ยวจริงดูดิ
เว้น <laughs> ครับตอนนี้เนี่ยผมกับพี่หนุ่มเนี่ยก็กางไฟชิดแล้วก็ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยนะพี่นะดูดิโห เหมือนจะมืดครึ้มกันเลยทีเดียวนะพี่ดูดิ อ่า แล้วก็ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะไปหาฟืนสำรองไว้ก่อนนะครับฝนตกนี้มันจะทำให้อ่าฟืนเปียกแฉะแล้วก็ชื้นทำให้ก่อไฟยากนะครับผมนะต้องรีบไปหาแล้วก็เราจะได้มาทำกับข้าวกันกินนะฮะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มที่จะหิวกันแล้วนะใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่ครับ
<laughs> ผมไปหาฟืนแล้วก็มาทำกับข้าวกันดีกว่านะ
เดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บนึง
ไอ้ยยยไอ้ยอืม
เอากี่ใหญ่นี่หว่า
พอละ ฟืนเยอะแยะเลย โอ้
เราโยนมาโยนมานึกว่ายังไม่เยอะ <laughs> ขึ้นมาดูเต็มเลย
ไม่ได้ดูใช่ไหม
อืมโยนอย่างเดียว
ก็ผมเนี่ยกับพี่หนุ่มไปหาฟืนมาได้กองเล็กๆนะครับผมก็ เล็กไม่เล็กก็ประมาณกองนี้แหละครับ <laughs> ก็พร้อมที่จะทำอาหารมื้อเดียวนะครับผมดูดิก็น่าจะเพียงพอคนอื่น ก็เพื่อนๆคนอื่นนะฮะถ้าได้มาก็คงจะต้องไม่ได้ไปหาแล้วนะครับก็หาเผื่อไว้แล้วนะครับผมดูสภาพอากาศสำหรับวันนี้นะก็มืดครึ้มตลอดทั้งวันเลยนะครับ นะพี่ดูดิ อ่าแล้วก็ไม่มีแสงแดดเลยนะครับวันนี้ทั้งวันเลยนะ อ่าดูสภาพแบบนี้แหละมันก็อบอ้าวมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอ่าช่วงเย็นๆหรือช่วงกลางคืนเนี่ยจะตกอีกหรือเปล่านะแต่ถ้าตกก็ดีนะบรรยากาศจะได้เย็นๆสบายเลยนะครับผม นะเดี๋ยว ผมว่ามาทำกับข้าวกันดีกว่านะครับก่อนที่มันจะตกเย็นแล้วก็มืดไปกว่านี้นะครับผม โอ้บรรยากาศแบบนี้ยุงเยอะนะพี่นะ
อืม
ชอบจังเลยยุงนี่ชอบ แสดงว่าเรานี่ก็ดังเหมือนกันนะ ชอบตอมชอบกัด อย่าให้เรากัด โอ้
เป็นไงจ๊ะ
ฟืนแห้งนี่ดีนะพี่นะ
ดีดิฟืนไม่แห้ง
ก่อโคตรง่ายอ่ะ
ฟืนแห้งก็ดีเลย
ก่อปุ๊บติดปั๊บ ก่อปั๊บติดปุ๊บเลยสบายใจ โอ้ถ้าฝนตกนี่ หงุดหงิด
หยิดก่อไฟนี่โอ้โหเป่าแล้วเป่าอีกเป่าจน
อืม กลายเป็นพาภัยเป่าปี่แล้ว
ลมออกทางตูดแล้ว
โอเคเรียบร้อย อันนี้นี่ร้อนดีนะ
อืมร้อนไว้เนี่ย ไฟไม่ต้องแรงมากมันก็ร้อนได้แล้วอ่ะ
อืมใส่ข้าวหน่อยเดี๋ยวพอนะพี่เดี๋ยวกินกันไม่หมดเนาะ
อืม
อืม อ่าเรียบร้อย นานๆจะได้เข้าป่าทีเพราะเราหยุดไปหลายวัน
อืม
หยุดนานทีนี้เข้าป่าเหมือนจะขี้เกียจเนาะ
แล้วก็อืม
ขอชิมกันนะพี่
เข้ามา เอาดิเอาเอาก่อนเลย
ขออนุญาตพี่ก่อน
ระวังนะข้าวร้อน
อือหือ อื้อหือ ผักกูด อร่อยมาก
อืม
ต้องใส่น้ำพริกสักหน่อย
เอาลองดู
อือหือ ใช่ได้
อร่อย
ผมนุ่ม
อร่อยครับอร่อย
อร่อยนะ
นี่ ข้าวกับมาม่านานๆทีก็อร่อยนะครับผม
อืม
นี่เลย
แล้วทุกวันนี่ไม่น่าจะรอดใช่ไหม
ไม่ไหว
แป๊บอืม
อืม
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 โอเครู้เรื่องเพื่อน ผมแย่งพริกกินดีกว่า
เอาเอาเลย
อืม อืม
อืม มาม่าเอานะ
อืมเอาเลย ต้องขออนุญาตกันนะ <laughs> เจ้าที่แรง ผมชอบกินพริกนะเพียงแต่ว่า
เออ
เวลากินอะไรถ้าเผ็ดเกินไปเนี่ย
อืม
ตายแล้วตอนเช้าๆนี่คือต้องเข้าห้องน้ำกันแล้ว
อืม
กินเผ็ดไม่ค่อยได้
ร่างกายไม่รับเลย
อืมร่างกายไม่สมประกอบมั้ง ขาดคนดูแล
เอ้ามันต้องหาแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืมมาม่าได้กินนานๆทีอร่อย
ใช่ครับ
อืม อืม ผักกูด อร่อยมาก
อืม
ต้องใส่น้ำพริกสักหน่อย
เอาลองดู
อืมต้องผักกูดแล้วแหละพี่
ลองดู
โอ้โหอันนี้ใหญ่ดีอะ
ใช่ยอดบางยอดอวบ
อืมชอบอวบๆนะ
อืม
<laughs> ได้กินน้ำพริกนี่รู้สึกมีแรงขึ้นเยอะนะ
ถ้าไอพี่คนหนึ่งอะ
อืม
ถ้าไม่ กินข้าวมีน้ำพริกรู้กินไม่มีแรง
เนาะ
อืม เหมือนเรากินมาตั้งแต่เด็ก เราเราเราชินมั้ง
อืมชินไปเอง
อืม
ทีนี้ชาเลย อืมท้องฟ้าเปิดแล้วเนี่ย
อืม
ฝนไม่ตกแล้ววันเนี้ย ดูรู้เลย
อืม
อืมเอาสักหน่อ เริ่มเผ็ดละ
เผ็ดจริง
อืม คำนี้อร่อย น้ำต้องมาละสักหน่อย
ลองดู ไม่เอาน้ำเลย น้ำ
น้ำนี่ก็ได้ อยู่ในป่านี้กินต้องง่ายทุกอย่างนะ
อืม โดยเฉพาะผักผักนะ
กินน้ำก็ไม่ต้องใช้แก้วก็ได้
ก็ก็ไม่ใช่ใช่
ผมถนัดแบบกระดก มันรวดเร็วดีอะ
อืม ก็
เวลาเดินทางแล้วก็พักนะนะ
ก็อืม
เราก็กระดกเลยไม่ต้องใช้อะไรละ
ก็ลงเลย กินข้าวอย่างเงี้ยอร่อยเหมือนถ้ากินข้าวกินได้แบบนี้แล้วกับข้าวมีแค่เนี้ยแล้วกินอร่อยแบบเนี้ย
อืม
เหมือนอยู่บ้านนะ
อืม เขาเรียกว่า
ก็จะดี
ความสุขทางทางใจ
อืม
ต่อให้มีน้อยก็กินอร่อย
ใช่ น้ำประหยัดด้วยนะ
อืม พอไปกินในร้านอาหารดิมื้อหนึ่งโอ้โหตกเป็นพันกินข้าว
จริง
ไม่มีสมาธิเลย <laughs> ใช่ป่ะ
จริงจริงจริงคนรอบข้างอะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นส่วนตัว ถ้าเป็นห้อง วี ไอ พี ก็ ค่าห้อง วี ไอ พี ก็อ่วมแล้ว
อืม
เจอค่าอาหารอีก
เยอะ
อย่างเราทุนทรัพย์ไม่ถึง
อืม แล้วแต่ความสบายใจมั้ย
อืม บางคนก็เอออยากจะลองกินดูสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็มี แต่คนเรา ต่อให้มีตังค์แค่ไหนแล้วแต่
อืม
วันหนึ่งอะ กินไม่ถึงหมื่นแน่นอน
ใช่ใช่
อาจจะมีแค่บางครั้ง แต่ไม่มีแน่นอนที่ไปกินทุกทุกมื้อทุกครั้งแล้วราคาแพงๆไม่มี
ถ้ากินมื้อละหมื่นนี่น่าจะไปกันหลายคน
อืม เอาแค่หลักพันดีกว่า
อืม
อืม
เอามือผมผมไม่กล้าไปกินร้านอาหารนั้นละ
อืม
อืมก็รอขาดอย่างละ ต้องเจออะไรสักอย่างละ ก็ลอกร้อง
อืม รอครับ
<laughs> ใช้ศัพท์ผิดเพี้ยนไปหมด
มาเลยกัน
อืม
เอาละอืม
กินเผ็ดไม่ค่อยได้
ร่างกายไม่รับเลย
อืมร่างกายไม่สมประกอบมั้ง ขาดคนดูแล
เอ้ามันต้องหาแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> อืม ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ต้มน้ำร้อนนะฮะ กำลังเดือดเลย อ่ะ อ่ะเฮ้ยกินกาแฟกันดีกว่านะครับผม
เนี่ยมีแต่เราเนี่ย
ทุกคลิป
กินกาแฟก่อนนอน เยอะเกินท้องอืด
กินกาแฟก่อนนอน คงจะมีแต่บ้านเรา
อืมเนี่ยมีแต่เราเนี่ย
ทุกคลิป
กินกาแฟก่อนนอน อืม
ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ ดื่มกาแฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
มาเดี๋ยวเรานอนกันดีกว่าพี่ อ๋อ ก็เหนื่อยมาตลอดทั้งวันแล้วนะครับ
ครับผม
เหนื่อยกับการกินข้าวกินกาแฟ ทีนี้ก็ง่วงนอนเลยทีเดียว บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมก็ช่วงกลางคืนแบบนี้เนี่ยมันลมมันพัด
ใช่
เย็นตลอดเลยนะครับเพราะว่า
เออ
คือเราอยู่ที่สูงที่สูงเนี่ยลมมันมีตลอดอยู่แล้วนะพี่หนุนวะ
ครับ ใช่ครับ
อืม มันก็จะเย็นๆหน่อย
ครับ
ชอบแบบว่าเราไม่ต้องเปิดแอร์เหมือนเป็นแอร์ให้เราอัตโนมัติอะเนาะ
ครับผม
หาที่ไหนได้ยากนะครับต้องมาที่นี่เองนะ
ใช่
ก็อยากจะให้พี่ๆได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะ
ครับ
อืมเพราะว่ามันมันสบายจริงๆนะมันสบายใจด้วยนะครับผม แล้วก็อยู่แล้วใจไม่ว้าวุ่นนะ
ครับผม
มันมีเหมือนเราได้ มีสมาธิจะคิดจะไตร่ตรองจะทำอะไรก็เหมือนเรา ได้ได้ได้สมาธิมากกว่าแล้วก็
ใช่ครับ
จิตใจเราจะสงบนะครับผม
ครับ
ก็อยากให้พี่ๆ ได้ชมบรรยากาศเย็นๆสบายของธรรมชาติในป่าเต็งรัง ผสมกับป่าไผ่นะครับผม
ครับผม
อ่าพี่ๆคนไหนที่ไม่สามารถที่จะมา อยู่ในจุดนี้ได้ก็ผมเนี่ย จะเป็นสะพานเชื่อมให้พี่ๆได้ อ่าดู
ครับ
บรรยากาศในป่านะครับผม อย่างน้อยๆอ่าอาจจะช่วยได้ ไม่น้อยก็มากครับ
ครับผม
ก็อยากให้พี่ๆเนี่ย อ่า ได้มีคลิปแบบนี้นะครับผมนะ คลิปที่ถ่ายเฉพาะธรรมชาติให้พี่ๆได้ชม เพราะว่าในบางพื้นที่นี่มันไม่มีธรรมชาตินะพี่นะ
ใช่ครับผมอย่างกรุงเทพนี่โอ้โห
บาง อืมบางเอ่อกรุงเทพต่อให้เป็นหน้าฝนหรือหน้าแล้งไม่ว่าหน้าไหนก็ตามนี่มัน
ครับ
ไม่ค่อยไม่มีโอกาสได้เห็นมุมแบบนี้นะ
ใช่
ถ้าจะทำก็คงจะต้องแบบ อืมเป็นพื้นที่ของตัวเองน่าจะต้องใช้หลายร้อยลายอะ
ใช่ อื
<laughs>
มถ้าให้เป็นป่าจริงๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นในตัวเมืองนะครับผม
อืม อืม
ก็พวกเราก็โชคดีที่ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติแล้วก็ได้สัมผัสธรรมชาติจริงๆนะครับ
ใช่อยู่กลางหุบเขาเลยทีนี้
ใช่ครับผม
ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวแถบของสวนผึ้งเรา
ใช่
เยอะแล้วก็
เยอะ
บ่อยด้วยนะพี่นะยิ่งวันเสาร์อาทิตย์บ่อยนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมยิ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่โอ้มาเยอะเลยนะครับผม
รถติดอะ
รถติดเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยกำลังเยอะนะครับเยอะกว่าระดับน้ำในช่วงที่
อืม ครับ
ฤดูแล้งที่ผ่านมานะครับเพราะฝนก็เริ่มตกลงมาบ้างแล้วนะครับ
อือฮึ โอเคก็เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยก็ขอนอนรับ บรรยากาศเย็นๆสบายๆกันดีกว่านะครับผม
ครับผม
ก็ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะฮะตอนเช้าเนี่ยก็จะเก็บบรรยากาศให้พี่ได้ชม
ครับผม
กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมฝันดีครับ
ครับ
ถ้าในป่าในเขาไม่มารบกวนก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะ
อืม เป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำอะไรเราไม่ได้หลับอย่างเดียวนะอยากจะกวนละกวนนะ
บรรยากาศนี่
ได้เลยจริง
ถ้าตกนี่กลับบ้านน่าจะลำบาก
เอ้ยถ้าตรงนี้หลับเลยอะ
หลับต่อใช่ไหม
<laughs> หลับต่อเลย ไอ้บนยอดเขาป่าป่าแต่งทั้งนั้นเลยน่าจะมีเห็ดเผาะขึ้นหรือเปล่าน้อง
อืมไม่รู้นะแต่ดูแบบนี้นะโอ้โหรกชิบหาย
อืม
รกเพราะอะไรพี่ ช่วงหน้าแล้งนี่ไฟไหม้มาไง
ไฟไหม้ใช่พอหน้าฝนปุ๊บ
พอไฟป่ามา โตขึ้นมาไวนะ
อืมโตว่ะไอ้พวก โดยเฉพาะต้นกล้าของของไผ่อะ
อืม
โอ้โหมันต้องกลัวต่อนะไอ้พวกเนี้ย
ใช่
ก็ต่อชอบไปทำรังตามต้นเล็กๆไผ่ต้องกลัวต้องระวัง
แต่บ้านเราเห็ดเผาะขึ้นน้อยนะ
ใช่ปีนี้ขึ้นน้อยแบบ น้อยมากอะ ในเขตฝั่งเนี้ยขึ้นน้อยจะขึ้นก็นู่นข้างล่างนู่น
อืม
ขึ้นก็จริงแต่ไม่เยอะนะ
ใช่
ข้างล่างปกติขึ้นเยอะ
ในป่าทึบพอช่วงหน้าฝนแล้วมีใบดูทึบไปเลยนะ
ใช่นั้น
ป่าทึบแบบนี้อันตรายพอเราเราเดินแล้วเรามองระยะไกลไม่เห็นเลย
ไม่เห็นใช่ไม่เห็นอะไร
ถ้าเห็นก็ใกล้ๆเลยถ้าไม่ใกล้ก็ไกลนี่
อืม ถ้าไม่ลงจริงไม่เห็นแต่ไกลๆจริง
<laughs> ร้องร้องฮือฮือเหมือนคนนี้ก็ไม่ไหวนะ
โดดก่อนแหละ
<laughs> สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ ก็เช้าวันนี้ฟ้ามืดครึ้มกันเลยทีเดียวนะครับผม และบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เราก็ต้มน้ำร้อนมากินกาแฟกันนะฮะ ภาพนี่ก็เมื่อคืนนอนแบบหลับลึกเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ตื่นสายด้วยนะ
ครับผม
แปดโมงแล้ว แปดโมงนี่เหมือนแบบประมาณหกโมงเช้านะยังมืดมืดดูแบบ
ครับผม ยังครึ้มๆอยู่เลยแดดไม่ค่อยมีนะครับ
อ่า ใช่ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกช่วง น่าจะหลังจากบ่ายๆตกบ่อยครับผม
ครับผม
เอ่อช่วงหน้าฝนเนี่ยข้อเสียคือ ยุงเยอะ
ใช่ใช่ยุงเยอะ
อืม ยุงเยอะ เราต้อง อ่าเวลาแคมป์นะครับ ไปถึงปุ๊บเนี่ยเราต้องก่อไฟเลยนะ
ครับผมอันดับแรกเลย
ใช่ พอก่อไฟมันก็หายไป ก็ดีนะครับผม อ่าก็สำหรับวันนี้เนี่ย เราก็คงจะเตรียมตัวเข้าของเก็บเข้าของแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะฮะ
ครับ
สำหรับพี่ๆคนไหนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับนะก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปใหม่ๆนะครับ อาจจะไม่ได้ คุณภาพบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราก็นั่งจิบกาแฟเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
อืม ก็ขอตัวลากันตรงนี้ก็ไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย